ผม DJ.CgCannonZ จาก Aqualize Wall นะครับนี่นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับ รายการ รายการที่จะเอามาเสริมนะครับผมเนื่องจากตอนนี้ผมไม่สามารถ render คลิปได้แล้วให้คนอื่นช่วย render คลิปนะฮะต้องรอโน้ตบุ๊กนะฮะไปซ่อม นะครับผมก็เลยจะเอารายการเสริมออกมานะครับผมจะได้ แบบดูคลิปทำให้คลิปไม่โล่งมากนะครับผมนะฮะ แบบแต่ว่าคลิปปกติก็ยังมีอยู่นะแต่มีจะมีคลิปนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นรายการเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อแล้วกันยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผมเดี๋ยวไปตั้งชื่อกับน้องโอเค ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องของผมนะครับผมเราจะพาทัวร์นะฮะห้องของ DJ.CgCannonZ จาก Aqualize Wall นะครับผมมาเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมหน้าห้องมาเจอมังกรนะครับมังกรนี่ราศีเป็น เรียกว่าของผมอ่ะเออนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เสือ นะฮะเสือไม่เกี่ยวนะครับผมมาห้องของผมอ่ะ เย่ นะครับผม เย่ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นไงล่ะ ห้องดูเละนะฮะเป็นสมเป็นผู้ชายดีนะครับผม ก็ห้องผู้ชายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ โอเคเรามาทัวร์กันนิดนึงนะครับผมเริ่มจากจุดแรกนะจุดนี้ถ้ามองมองเห็นเข้ามานะครับมาทางขวาเปิดเปิดประตูตรงประตูนี่แหละมาถึงนี่อ่านี่โปสเตอร์นะฮะเกม Dreamland Online นะครับผมไม่ไม่โปรโมทว่า จะเรียกว่าโปรโมทเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าพอดีว่าได้มาฟรีนะเป็นโปสเตอร์อันแรกและอันเดียวของผมที่ไปอัด ที่เอ้ยเป็นอันเดียวของผมที่เป็นเกมนะครับผมในตอนนี้นะฮะพอที่เหลือมันไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะครับผมนะโอเคส่วนทางนี้ถัดมานิดนึงนะผมก็จะเป็นเรื่องอ่านี่เรื่องอะไรผมจำไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับผมส่วนอันนี้ก็มีขู่แน่นอนนะมีขู่ นะครับผมนะมาตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่าลูฟี่นะครับผมนามิฟรังกี้ ชอปเปอร์นะเดี๋ยวตรงนู้นนะตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นจะมีอีกนะครับผมโอเคส่วนนี้ติดมาตั้งแต่เด็กนะครับผมเป็นโปสไม่ใช่โปสเตอร์ดิมันเป็น tense จริงๆมันอยู่ด้านนอกนะฮะไอ้ตรง tense ต่างๆสรุปโครงสร้าง tense นะตอนแต่ตอนนี้เอามาไว้ด้านในนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะโดนบังคับ นะครับให้เอามาไว้ด้านในนะฮะให้ท่องทุกวันด้วยนะครับผมอันนี้เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับบาสของผู้หญิงเนี่ยฮะอันนี้เรื่องเรื่องนี้ก็นานแล้วนะอ่าแล้วบนก็จะเป็น เอส เอ โอ กับ เอ่ออาหังการโอดะโนบุเนี่ยนะนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกัน อ่าอันนี้ก็จะเป็นลินของเลนลินกับเลนแล้วก็อันนี้อะไรนะแบ็คล็อกชูเตอร์นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงของ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนกองกองไว้เพราะไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเก็บมา เดี๋ยวจบนะครับผมถามว่าเตียงทำไมมันดูเด็กจังก็เพราะว่ามันก็มีตั้งแต่เด็กเลยอะฮะเออนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเปียโนนะฮะแต่ไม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 ่ได้ใช้ละ นะครับผม นะ แต่ยังเล่นได้อยู่นะอันนี้คือ รอยตั้งแต่ตอนแรกๆเลยครับผมยังมีรอยแรกๆอยู่เลยตอนที่ผมเล่นเปียโนไม่เป็นนะ แต่ตอนนี้เล่นเป็นแล้วนะจะให้เล่นให้ฟังก็ได้นะครับผมโอ้ย นะฮะ อ่าเรื่องนี้ผมกำลังชอบนะครับผมก็เลยวางไว้ตรงนี้นะไม่มีอะไรส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขยะเฉยๆนะครับผม คือไม่มีอะไรทำกระดาษเปล่าทิ้งกระดาษเปล่าทิ้งกระดาษเปล่าทิ้งเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีอะไรหรอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บ อุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าซ้อมบาสนะครับผมกระเป๋าเรียนพิเศษนะครับผมซ้อมบาสเรียนพิเศษแล้วก็เรียนพิเศษนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีโปสเตอร์อีกนะครับผมก็จะมี นี่ฮะก็จะเป็น เอ่อเลโก้นะครับตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว อ่าแล้วก็มีสไปเดอร์แมนนะครับ หลุดได้นะไม่ นะครับ